สวัสดีครับ งานก็วันนี้ก็ได้แถลงข่าวไปเรียบร้อยแล้วขอเรียนเชิญท่านหม่อมพูดถึง เกี่ยวกับงานวันนี้นิดนึงครับ
คืออย่างที่ได้กล่าวไปนะครับงานวันนี้ก็คือการประกวด Miss CEO Number One International นะครับก็จะเห็นศักยภาพของผู้ที่เข้าประกวดทุกคน นะครับนำเอาสิ่งที่ตัวเองมีออกมานะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับการ พัฒนาสังคมแล้วก็ความมีส่วนร่วมเป็นผู้ให้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ผู้เข้าประกวดทุกท่านนะครับแล้วก็ ขอแสดงความ ยินดีล่วงหน้ากับทุกท่านมีอะไรก็ขอให้แสดงออกมาให้หมดนะครับขอบคุณมากครับ
พูดถึงเรื่องในส่วนของ CEO ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครับจะมีความแตกต่างจากครั้งที่1บ้างแล้วก็ เรียกว่าคุณสมบัติอันนี้แตกต่างจากเดิม
คือ CEO ครั้งที่2นะครับเราก็คิดว่าเราน่าจะ เหมือนกับว่าสิ่งที่ปรากฏในครั้งแรกเนี่ยนะครับก็อะไรที่มันดีอยู่แล้วเราก็จะพัฒนาดีต่อขึ้น นะครับแล้วก็อะไรที่เรายังไม่เคยมีการทำกิจกรรมหรือมีอะไรที่เอาออกมาให้เห็น นะครับก็สิ่งนั้นก็จะออกมาครับ
เสริมอะไร
เดียวนะคะ ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะที่ ได้เข้ามาร่วมสมัครประกวดนะคะวันนี้ก็เป็นงานแถลงข่าวนะคะซึ่งงานจัดประกวดจริงก็จะจัดขึ้นวันที่ 21 เดือนกรกฎาคมนะคะปี 2024 นะคะ นอกจากน้องๆที่มาสมัครแล้วเนี่ยยังขออนุญาตเรียนเชิญนะคะสำหรับ CEO นะคะที่มากด้วยความสามารถแล้วก็มีคุณสมบัตินะคะ จงมั่นใจในตัวเองนะคะอย่ากลัวนะคะก็ใครที่พร้อมอยากจะมาสมัครยังเปิดรับสมัครอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ
พูดถึงคุณสมบัติเล็กน้อยได้ไหมครับว่าต้อง มีคุณสมบัติอะไร พอจะบอกได้ไหมครับ
เดี๋ยวให้คุณพี่ลองบอกเนาะ
ก็อย่าง น้องๆนะคะที่สนใจในเวที Miss CEO นะคะก็คืออยากให้เป็นผู้ประกอบการนะคะคนรุ่นใหม่นะคะอายุก็ตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปเลยนะคะตอนนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากๆนะคะคนที่ทำธุรกิจแล้วก็สนใจในการที่จะมาแสดงศักยภาพของตัวเองนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาประกวดได้
โดยมีเงินรางวัลหรือ มีรายละเอียดอะไรไง บอกได้เลย
ก็เดี๋ยวตัวในส่วนของรายละเอียดเรื่องของตัวเงินรางวัลนะคะเดี๋ยวอาจจะให้ทาง ดร.ทั้งสองมาแถลง
ก็ มีอยากจะ ให้กำลังใจหรือผู้ประกวด ท่านต่อเนื่องอะไรยังไงบ้าง
ก็อยากจะให้น้องๆผู้เข้าประกวดนะคะได้แสดงศักยภาพนะคะแล้วก็ความสามารถนะคะออกมาให้เต็มที่นะคะ
ค่ะ ก็ปีนี้เป็นครั้งที่2ที่จัดค่อนข้างยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็ งานจะจัดวันที่ 21 ค่ะ กรกฎาคมที่ตึกประโยคค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับปีนี้ค่ะ
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้ผู้ประกวดทุกท่านนะคะ สวยงามทุกท่านค่ะ
มากครับ
ขอบคุณค่ะ